ครับสวัสดีกันยามเช้าๆครับวันนี้พาทุกคนมาดูบริเวณชั้นสองของบ้านนะครับ ที่อยากโชว์คือวันนี้เนี่ยครับผมได้สั่ง โต๊ะมินิบาร์นะครับจากพี่พงศิษฐ์นะครับที่ท่านได้ ทำร้านร้านน้ำแล้วก็ขายสูตรกาแฟด้วยวันนี้ผมไปดูที่ร้านท่านแล้วผมก็ได้สั่ง ชุดนี้มาเพิ่มตามที่เห็นครับ เป็นแบบนี้ต้องการขนาดนี้นะครับตามที่เห็นเลย มีโต๊ะหนึ่งตัวแล้วก็จะมีเก้าอี้สามตัวถามเจ้าของกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับพี่พงศิษฐ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้มาส่งถึงที่เลย
ครับผมส่งถึงที่และถึงบ้านอาจารย์เลย
ตั้งใจอยากจะมาเยี่ยมชมสวนด้วยเนาะก็เลยใช้โอกาสนี้ฮะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
จริงๆก็ต้องไปเอาเองนะแต่ว่าอยากจะมาก็เลยอ่ามาเลย
ครับผมใช่ครับผม
<laughs> นี่ครับ
ครับ
โต๊ะนี้เป็นเขาเรียกว่าโต๊ะมินิบาร์เนาะ
ครับผมเป็นโต๊ะมินิบาร์สำหรับนั่งชมวิวตามร้านกาแฟต่างๆที่ท่านไปเห็นก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับผม ครับผม อืม
ครับผมนะนั่งชิลๆนะครับ
ครับผม
อ่า สบายๆความสูงก็ สามารถเลือกได้นะครับอันนี้
แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้เท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับผมครับนี่
อ่า เพราะว่าเป็นชุดชุดที่เห็นนี่คือไม่ใช่ชุดสำเร็จแต่ว่าเป็นชุดตามออเดอร์ที่สั่งไป
ใช่ครับผม
อืมหรือจะเอาชุดสำเร็จที่ร้านก็มีเนาะ
มีครับผมไปเลือกได้ครับจะทำเผื่อไว้
ก็ลองไปดูที่ร้าน อืม
ครับ
ชุดนี้เท่าไหร่ครับมีโต๊ะหนึ่งตัวแล้วก็มีเก้าอี้สามตัว
ที่สามตัว
ครับผม
ก็ไม่แพงครับ
ครับผม
สามพันห้าร้อย บาทครับอาจารย์
สามพันห้าร้อยบาทนะครับ
ครับผม ครับ
ไม้ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ยางพาราไหมครับนี่
ครับผมเป็นยางพารา
นี่ เป็นลายแบบนี้ครับ
อ่าเป็นเป็นไซส์ขนาด สี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบครับเต็มแผ่น
ครับผมอืม
ครับตามยาวครับผมแล้วก็
เต็มแผ่นเลย
เคลือบด้วยวานิชนะครับนะกันฝนกันน้ำได้นะครับ
ครับผม อืม
แต่ส่วนเก้าอี้บาร์นะครับสังเกตว่าจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับอันนี้ซึ่งผมได้ไอเดียจากไม้พาเลทนะครับอาจารย์
ครับผม ครับผม อืมครับผม
ครับผม
อืม
ก็มาตีแล้วก็ทำเป็นสไตล์ loft นะครับ
อืม
นะแต่แข็งแรงนะครับเราก็เคลือบ
เป็น สไตล์ loft เป็นสไตล์เปลือยที่มันเป็นแบบคลาสสิกโดยธรรมชาติของมันหรือตัวที่สองพี่ก็จะลงแลกเนาะ
ใช่ครับ ครับผมอันนี้ลงเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าลงแลกครับผมลงวานิช
อันนี้แลก อืม แลกแลกแบบเคลือบเงา
ครับผมเคลือบเงา
แต่อันนี้แลกแบบด้านอ่าก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน
ครับผมแลกเกอร์ด้าน ครับ
อืมก็จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่มีร้านกาแฟหรืออยากจะทำเป็น ที่เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนาะ
ครับผม
อืมก็สามารถติดต่อไปได้หรือจะ built-in อะไรต่างๆก็ก็ลองติดต่อสอบถามไปดู
ครับผมไปสอบถามได้แล้วแวะไปเยี่ยมผมที่ร้านได้นะครับไปดูนะครับ
อืม อืม และที่สำคัญที่สุดคือพี่พงศิษฐ์ก็จะ คือในขณะที่ไปสั่งไอ้ร้านน้ำร้านอะไรก็จะมีสูตรกาแฟให้ด้วยไปสอนไปรู้บอกว่าซื้อตรงไหนเนาะวัตถุดิบ
ครับผมนะครับนะสอนสูตรกาแฟแล้วก็พิซซ่านะครับฟรีนะครับ
นี่เลย ไฮไลท์เลย เอาพิซซ่าด้วยเนาะ
ครับผมกาแฟแล้วก็พิซซ่าให้ฟรีนะครับนะสำหรับ
อืม อืม
ทุกหมู่บ้านนะครับที่สนใจนะที่ดู YouTube ของอาจารย์นี้ก็เรียนเชิญโทรสอบถามก็ได้นะครับผม
ครับผม อืม ครับผม นี่ครับชุดมินิบาร์ยาวๆแบบนี้นะครับ ทีแรกว่าจะสั่งซื้อตามเน็ตแต่เห็นเวลาของใช้จริงๆแล้วนั่งแป๊บเดียวมันก็โยกเยกแล้วมันคือมันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกับแบบนี้ครับแบบนี้เป็นการเหล็กเชื่อมเลยครับ
ครับผม
มันจะแข็งแรงกว่ากัน แต่ถ้าตามเน็ตเขาจะใช้น็อตแล้วก็เหล็กบางๆด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เลยแบบนี้ลองลองทดสอบลองนั่งให้ดูหน่อยพี่
ครับผม
ลองนั่งให้ดู เป็นยังไงกัน
อ่านะครับ
<coughs>
ก็แข็งแรงวางเท้าพอดีนะครับอาจารย์
ครับผม
ครับโดยเฉพาะบางทีเด็กๆเวลาเขาไปนั่งร้านกาแฟนี่เขาชอบโยกนะครับ
อืม
นะมันทำให้เราทำยังไง
มัน
จะให้ดูแข็งแรงที่สุดอย่างชุดนี้ครับนะ
ครับผม อืม
ผมรับประกันนะครับสามปีเลย
ครับผม
นะครับมีเสียมีบิดมีเบี้ยวก็เอาไปให้เราซ่อมได้นะครับครับนะ
แต่ถ้าในกรณีที่ไปยกตีกันอันนั้นก็ไม่ไม่รับผิดไม่รับผิดชอบ
อ่าอันนั้นไม่รับประกันนะครับผมห้ามเด็ดขาดเลย
แต่ถ้าในกรณีที่นั่งแล้วบิดเบี้ยวอันนั้นเรารับประกันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับบิดเบี้ยวมันจะเกิดจากที่เราใช้งานแล้วมันบิดเบี้ยวแล้วมันหักอะไรนี้
อืม
สามารถเอาไปที่ร้านผมแล้วก็ยินดีนะครับทำให้ใหม่เลยนะครับผม
อืม โอ้แบบนั้นเลยเนาะ
ครับผม
นี่แบบนี้ครับวันนี้ก็พาทุกคนได้มาดูอีกเนี่ยครับ
โอเค เนี่ย นี่ครับ
บรรยากาศชิวๆเลย
โอ้ เหมาะกับบรรยากาศของบ้านอาจารย์นะครับนั่งชมวิวตอนเช้าๆเย็นๆนะครับ
อืม ก็อยากจะได้แบบนี้ครับนี่เวลามีเพื่อนมีใครมาก็มานั่งกันแบบสบายๆวันนี้ก็เป็นอีก
สวย <laughs> ครับผม นั่งชมวิว
ถือว่าเป็นแขกด้วยมานั่งชมวิวที่บ้านด้วยนะครับ
ครับผมนั่นแหละได้มาดูอาจารย์แล้วก็
โอเคเลย
มีความสุขนะครับนะถือว่าผมมาพักผ่อนในตัวด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม อืม
<laughs> สวยครับอาจารย์
โอเค วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พงศิษฐ์สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับไอ้โต๊ะมินิบาร์ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผมโอเค